ทีนี้ผม ไหนๆก็ต่อเนื่องเลยนะมันเป็นเรื่องกฎหมายผมขออนุญาตพูด มีการให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อแพร่หลายไปทั่ว ปัญหาเรื่องที่เกิดเพลิงไหม้ ในโรงแรมเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ ก็ มีการให้ข่าวว่าทำนองว่า เรื่องนี้เป็นการไฟไหม้ผิดธรรมชาติ พวกเราชาวบ้านเราก็ฟังการผิดธรรมชาติก็หมายความว่ามันไม่ได้ไหม้เอง มันไม่ได้เกิดจากไม้ไผ่เสียดสีกันใครเป็นคนโบราณบ้างในที่นี้ไม่มีนะมีแต่คนรุ่นใหม่ สมัยก่อนไฟไหม้เนี่ยไม้ไผ่เสียดสีกันก็เกิดไฟป่าได้ มุ่งให้สัมภาษณ์มุ่งไปในทางว่าเพลิงไหม้เกิดจากเหตุธรรมชาติ นะครับซึ่ง ตอนให้สัมภาษณ์ก็ไม่ได้กล่าวถึง เรื่องเพลิงไหม้อย่างเดียวยังไปพูดถึงว่ามีกลุ่มบุคคล ที่กลั่นแกล้งผู้บริหารบริษัทสยามเอสเตทที่บริหารโรงแรมดาราเทวีอยู่โดยการฟ้องคดีมากมาย ฟ้องคดีไขว้กันไปไขว้กันมาแตกคดีออกไป ถ้าท่านไปอ่านในข่าวท่านคงทราบ นะครับ แล้วก็ชี้ไปว่าการเหตุไฟไหม้เนี่ยไม่ใช่เหตุ ไหม้ตามธรรมชาติทั้งที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขากำลังสอบอยู่นะครับ ยังไม่มีใครรู้หรอกครับตอนนี้ผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามัน เกิดเหตุจากอะไรกันแน่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ ได้แต่ดูจาก สิ่งปัจจัยที่มันน่าจะเกิด เท่านั้นเราในฐานะวิญญูชน นะครับ ซึ่งคุณเยาวลักษณ์ก็จะได้กล่าวต่อไปนะ ต่อแล้วเดี๋ยวผมค่อยปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ กรณีเรื่องที่สองนะคะ ที่อยากจะขออนุญาตพูดค่ะ เป็นเรื่อง เกี่ยวกับสภาพโรงแรมในปัจจุบันนี้ ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารของบริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีจำกัดค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางผู้บริหารของบริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีก็คือคุณสุพันธ์ที่ทางท่านสื่อมวลชนก็ทราบกันอยู่แล้วค่ะ ได้เข้ามาบริหารงานเนี่ยตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว ทางดิฉันก็ ทราบมาว่า ทางคุณสุพันธ์เข้ามาในช่วงประมาณน่าจะกลางปี ก็ครบปีหนึ่ง แล้วค่ะตั้งแต่ที่ มีการประมูลโรงแรมมาแล้วก็ได้มีการโอนทรัพย์สินเข้ามา เป็นของบริษัท สยามเอสเตทดาราเทวีจำกัดค่ะ ดิฉันเชื่อว่าทางสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยก็คงคุ้นชิน กับสภาพ โรงแรมดาราเทวีซึ่งเป็นโรงแรมหรู6ดาวท่านเห็นว่าในอดีตเนี่ย บริษัท โรงแรมดาราเทวีค่ะ ถือว่าเป็น หนึ่งในโรงแรมที่สวยที่สุดในประเทศไทย เคยบริหารงานโดยกลุ่ม Mandarin Oriental เคยได้รับการเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในโลก3ปีติดต่อกัน โดยการประเมินจาก TripAdvisor หลังจากที่โรงแรมดาราเทวีปิดตัวลงเนี่ยแน่นอนค่ะว่าสภาพของโรงแรมก็ต้องมีการชำรุดทรุดโทรม เช่นกัน แต่บริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีจำกัด ก็ได้เข้ามาบริหารช่วงพฤษภาคมที่ผ่านที่ปี67ที่ผ่านมาเนี่ย ย่อมมีหน้าที่ที่จะต้องซ่อมบำรุงดูแลรักษา โรงแรมให้สามารถ ใช้งานได้ปกติ ขอให้ท่านเข้าใจค่ะว่าอย่างที่ทางทนายประสิทธิ์ได้อธิบายไปเรื่องเกี่ยวกับสัดส่วนการถือหุ้นของบริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีจำกัดเนี่ย บริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีจำกัดจะมีกลุ่มของสยามเอสเตทซึ่งเป็นกลุ่มของคุณสุพันธ์ เข้ามาถือหุ้นในบริษัทดังกล่าวอยู่ที่ 55% และในกลุ่มของบริษัท iThermal ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ IFEC ก็คือบริษัทของพวกเราผู้ถือหุ้น IFEC เนี่ย มีสัดส่วนในการถือหุ้น ที่เหลืออยู่ที่ 45% ดังนั้นเนี่ยค่ะ เรื่องความก้าวหน้าความสวยงามการทำให้โรงแรมดาราเทวีมีชื่อเสียง ภายใต้การบริหารงานของคุณสุพันธ์ ย่อมมีผลกระทบโดยตรงต่อการลงทุนของนักลงทุนบริษัท IFEC เป็นอย่างมากค่ะ ดิฉันขออนุญาตเริ่มต้นให้ท่านพี่ๆสื่อมวลชนดูเอกสารแนบที่ 12 นะคะที่ได้ วางไว้ให้ท่านดู ท่านจะเห็นได้ชัดเจนค่ะว่าผู้บริหารโรงแรมดาราเทวี ได้เปลี่ยนจุดยืนด้านการตลาด positioning ของโรงแรมดาราเทวีไปจนหมดสิ้นเลย เรามี ภาพเปรียบเทียบ ให้ท่านเห็นอย่างชัดเจนค่ะว่าตั้งแต่สนามหญ้ามาเคยเป็นการจัดงานที่หรูหรา มีแขกบุคคลสำคัญจากทั่วโลกมาใช้บริการ แล้วต้องมากลายเป็นสภาพตลาดนัด ดิฉันไม่ได้ ดูถูกดูแคลนตลาดนัดนะคะ แต่ถามว่าผู้ถือหุ้นที่ลงทุนไปอะค่ะ มันเป็นเม็ดเงินที่เขาเก็บสะสมเงินมา แล้วเขาจะได้ทุนคืนเมื่อไหร่ ผู้ถือหุ้นบางคนเสียชีวิตไปแล้วหลายคน เอาเงินที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิตเลยอะค่ะ มาลงทุนกับบริษัท IFEC ดิฉันไปงานศพของผู้ถือหุ้นหลายรายตั้งแต่ 10 ปีที่ผ่านมา ต้องเจอ สมาชิกกลุ่มเนี่ยเสียชีวิตไปทีละคนทีละคนทีละคน แล้วเมื่อไหร่อะคะผู้ถือหุ้นถึงจะได้ทุนคืน มันคือเงินเก็บทั้งชีวิตของพวกเขานะคะ เพราะ อย่างแรกเลย การที่ บริษัท IFEC นำเงินมาลงทุนซื้อโรงแรมจากกรมบังคับคดีถึง 2,400 ล้านบาท มันเป็นเงินของผู้ถือหุ้นที่รวมกันแล้วลงทุนไป ถ้าหากดูจากตามวิญญูชนเลยค่ะ ท่านก็ย่อมเห็นเองว่าการที่จะเปิดตลาดนัดเนี่ย แล้วจะมาอ้างว่า จะทำโรงแรมดาราเทวีให้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในจังหวัดเชียงใหม่ มันจะแทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ในมุมของนักลงทุนที่ต้องจ่ายเงินไปค่ะ มันเสียเรื่องเงินด้วยค่ะ ซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ก็ยังมีตลาดนัด อย่างเช่นตลาดถนนคนเดิน หรือตลาดอื่นๆเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องลงทุนถึง 2,400 ล้านบาทเลยค่ะ และผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนที่เขาเสียเงินซื้อหุ้นไปแล้วเนี่ย เขาคงไม่มีใครที่อยากจะเอาเงินมาให้ ใครคนหนึ่งเนี่ยมาถลุงเล่นมาใช้เล่นโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรอกนะคะ อยากจะขอนำเสนออีกประเด็นหนึ่งก็คือ ท่านที่ เข้ามาจอยธุรกิจกับพื้นที่ในดาราเทวีเนี่ย ท่านทราบได้ยังไงคะว่า พื้นที่ที่บริษัทสยามเอสเตท ที่มีการอ้างว่าเขาเป็นผู้บริหาร มันเป็นของเขาจริงๆหรือเปล่า ขณะที่ตอนนี้ ก็ยังมีคดีความฟ้องร้องกันอยู่ว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นของใคร บริษัทสยามเอสเตท เข้ามา ใช้พื้นที่ตรงนี้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ดูจากรูปนะคะ สภาพของโรงแรมมันเหมือนโรงแรมร้างไหมคะ ราคาที่ซื้อมาเนี่ยท่านจะเห็นเลยค่ะว่า ผู้บริหารปัจจุบันไม่เคยมีความเข้าใจในเรื่องของการจัดการ ให้ทำให้เกิดรายได้ได้เลย ไม่มีแม้แต่พนักงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการเข้ามาจัดการ ระบบรักษาความปลอดภัยก็ไม่ยอมจ้างบริษัทที่มีมาตรฐานมาดูแล เคยเข้าไปแล้วมันมีแค่รปภ.คนเดียวเองอะค่ะ ท่านดูจากสภาพของโรงแรมซึ่ง เป็นสภาพปัจจุบันเลยนะคะ ไม่นานมานี้เองค่ะ ยังอยู่ในสภาพทรุดโทรมไร้การปรับปรุง มีท่อน้ำประปาที่ มีสายไฟวางอยู่บนพื้นเต็มโรงแรมเลยค่ะ บ้านท่านคงไม่มีใครอยากจะให้เอาสายท่อประปาสายไฟวางกับพื้นแล้วก็ใครเดินไปก็เตะ แล้วไฟช็อตแบบนี้หรอกมั้งคะ แถมในโรงแรมอะค่ะ ยังมีพวกขยะ ยังมีเศษใบไม้ไม่มีใครสนใจมาดูแลเลยอันนี้คือภาพเบื้องหลังว่า ทำไม การที่คุณเข้ามาบริหารน่ะ ถึงไม่ดูแล บ้านหลังนี้เลย ต้นไม้ก็ยืนตายอยู่ในโรงแรมแบบนี้ค่ะต้นไม้มีราคานะคะยิ่งต้นไม้ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาขายกันเป็นหลักหลายบาทอยู่เช่นกัน พี่ๆสื่อมวลชนลองคิดดูสิคะว่า โรงแรมดาราเทวีเนี่ย เป็นส่วนที่บริษัทสยามเอสเตทจำกัดเนี่ยเข้ามาดูแล โรงแรมดาราเทวีในส่วนนี้มีพื้นที่ 80 ไร่ มีอาคารมากกว่า 60 อาคาร แต่ท่านเชื่อไหมคะว่า คุณสุพันธ์จ้างพนักงานไม่ถึง 10 คนที่จะเข้ามาดูแล โรงแรม 80 ไร่ และ 60 อาคาร ที่เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ระดับเนี้ย คือท่านผู้บริหารท่านก็คงต้องคิดให้ได้เองอะค่ะว่าในอนาคตเนี่ยท่านจะทำให้บริษัทโรงแรมดาราเทวี กลับมามีชื่อเสียง เป็นโรงแรมที่สวยงามเป็นโรงแรมระดับ5ดาวเป็นโรงแรมระดับ6ดาวได้ยังไง เอาแค่โรงแรม ระดับ3ดาวที่ มีความสะอาด มีสุขลักษณะอนามัยที่ดี ตรงเนี้ย ยังทำไม่ได้มาตรฐานระดับ3ดาวเลยค่ะ คือท่านก็ต้องดูสภาพทรุดโทรมของภายในอาคารนะคะ คือมันเป็นโรงแรมร้างค่ะ ดิฉันก็คงคิดว่าอาจจะต้องเชิญพี่แจ็คเดอะโกสมาช่วยดู <laughs> อีกทีนึงด้วยว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า อันนี้พูดติดมุกนะคะ เพราะว่า มันไม่ต่างกับโรงแรมร้างเลยค่ะ ท่านสามารถดูตามเอกสารแนบที่ 13 ได้นะคะ ที่ได้นำส่งไป พร้อมกันนี้ก็ เราก็มีภาพโรงแรมในอดีตที่เป็นระดับ 6 ดาว ตามเอกสารหน้า 14 ก็คือเอามาเทียบกันเลยค่ะว่า เมื่อก่อน โรงแรมดาราเทวีมีความหรูหรา มีความ ลักชัวรี่ยังไง เราต้อง มีการปรับปรุงยังไง ค่ะ ซึ่งทางคุณสุพันธ์เองเนี่ย นอกจากจะไม่ได้มีการบำรุงรักษาโรงแรมให้อยู่ในสภาพโรงแรมระดับ 5 ดาวหรือ 6 ดาวแล้วอะ ทางเราก็ยังพบว่า ทางผู้บริหารได้มีการดัดแปลงต่อเติมอาคารโดยไม่ขออนุญาตด้วยนะคะ ดิฉันได้ทำเอกสารตามแนบที่ 15 ให้ทางผู้สื่อข่าวแล้วนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ ท่านรู้ไหมคะว่า การดัดแปลงอาคารต่อเติมเนี่ยมันผิดกฎหมายยังไง ดิฉันก็ได้มีการเข้าไปปรึกษาพูดคุยกับทางวิศวกรที่มีความชำนาญในด้านอาคารเนี่ย ซึ่งท่านก็ให้ความเห็นว่า กรณีอาคารเดิมเนี่ยซึ่งเคยเป็น2ชั้น และมันโดนตัดลงมาเหลือแค่ชั้นเดียวนะคะ จากภาพเนี่ย เดี๋ยวจากภาพเนี่ยก็ตัดเหลือชั้นเดียว ดิฉันอยากจะตั้งคำถามว่าการกระทำแบบเนี้ย ท่านไม่ขออนุญาตการดัดแปลงอาคารเลยเหรอ หรือมันจะต้องมีวิศวกรเนี่ยเข้ามาแก้ไขโครงสร้างอาคาร ไม่ทำเลยเหรอ อยากจะทำอะไรก็ทำ มันเป็นอาคารนะคะ คือภายใต้กฎหมายแล้วท่านก็ต้องทราบตามกฎหมายค่ะว่า คุณจะดัดแปลงแก้ไขอาคาร คุณก็จะต้องขออนุญาต แล้วท่านดูระเบียงไม้ ระเบียงไม้เนี่ย ก็ดัดแปลงอีกค่ะ โดยได้มีการเพิ่มความหนาของพื้นเพื่อให้ป้องกันไม่ให้น้ำฝนไหลลงจากด้านล่าง ก็เป็นการเพิ่มน้ำหนัก ระเบียงเข้าไปโดยที่ไม่มีวิศวกรมาคำนวณน้ำหนักค่ะ ซึ่งช่างที่มาทำก็เป็นช่างที่ไม่มีความชำนาญในการที่จะเข้ามาแก้ไข หรือ มาดำเนินการเสริมเสาท่อเหล็กค้ำยันด้านล่างอีก อาคารเดิมที่เคยเป็นออฟฟิศก็รื้อทุบหมดเลย ดัดแปลงให้เป็นโรงครัว ประกอบอาหารสำหรับร้านค้าที่มาเช่า ซึ่งทั้งหมดเนี้ย ที่ยกตัวอย่างมาค่ะ ท่านไม่เคยขออนุญาตหน่วยงานไหนเลย ไม่เคยคำนึงถึงด้านสุขลักษณะใดๆ หรือ อาคารเหล่านี้ ถ้าในอนาคตมันเกิดถล่มขึ้นมาค่ะ มันก็สร้างอันตรายต่อลูกค้าผู้มาใช้บริการ และแม้กระทั่งพนักงานด้วยกันเองค่ะ ท่านก็ดูจากที่มันมี อะไรร่วงลงมาตึกถล่มหรือ เหตุปูนหล่นทับในถนนพระราม2อย่างเงี้ยค่ะ คือ เอาแม้กระทั่ง ตึกที่ถล่มอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ นอกจากนั้นนะคะ การดัดแปลงอาคารแก้ไขโดยไม่ขออนุญาตเนี่ย ยังมีอีกหลายอาคารที่ทางผู้บริหารได้กระทำโดยไม่ได้มีการทำเรื่องขอกับทางหน่วยงานราชการ พอมันเกิดเหตุไฟไหม้อีก เกิดเหตุ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นเหตุสุดวิสัย ท่านก็โทษแต่คนอื่นว่า มีคนบงการ มีคนอยู่เบื้องหลัง มีคนที่ ทำ มีคนที่กลั่นแกล้งท่าน ท่านไม่เคยโทษตัวเองเลยหรอคะว่าไอ้สิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ย ท่านยังทำไม่ถูกกฎหมายเลย ท่านไม่เคยขออนุญาตเลยค่ะ แล้วจะมาโทษคนอื่นเนี่ย ดิฉันก็อยากจะฝากถึงคุณสุพันธ์นะคะ ว่าที่เอาเวลาที่มัวแต่หาว่าใครอยู่เบื้องหลัง ว่าใครเป็นคนทำเนี่ย หรือเอาไปว่าคนอื่นว่า คนนั้นคนนี้ทำเนี่ย เอาเวลาตรงเนี้ย มาช่วยแก้ไขปัญหาภายในโรงแรม ให้ได้ก่อนนะคะ อย่ามัวแต่โทษคนอื่นค่ะ ให้ลองดูที่ตัวเองด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าคุณสุพันธ์เนี่ย ยังไม่มีการแก้ไข ดิฉันก็คงจะต้อง ไปร้องเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้ช่วยมาตรวจสอบภายในอาคารค่ะ ดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าทางหน่วยงานเนี่ย จะดำเนินการยังไง เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ มีหลายสิบอาคารที่มีการปรับปรุงแก้ไขโดยไม่ขออนุญาต ทำได้เองโดยตามใจชอบ ผู้ว่าไม่ได้มองเห็นเลยว่ามีการดำเนินการแบบนี้ แบบนี้อาจจะต้องดูค่ะว่า ถ้าหน่วยงานรับทราบ จะทำอย่างไรต่อไปค่ะ